อ่ะสวัสดีครับพนักท่าน เอฟ ซี พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะมา วันนี้ผมมาถ่ายทำเออที่ผมเออมาโน่นนี่นั่นไว้นะครับเนาะนี่ เดี๋ยวครับเด้อมองพ่อใหญ่นงผูกคอตาย ฝังนี่เผานี่ครับท่านผู้ชม นี่มีคนมาคนผ่านไปผ่านมายามคืนนี่เขาพอเรื่อยคือกะบ่พื้นผู้ไกลหรอกครับเพิ่นพี่น้อง ห่างๆพอทองแหล่คนเดิมนี่แหละผู้นี้ นี่ครับที่หน้าเพิ่น ที่หน้านี่แต่สมัยตะกี้มันเป็นโน่นเป็นหยัง แข็งครับที่หน้าเพิ่นพ่อใหญ่นงนี่ขยันขยันครับเพิ่นเป็นคนขยัน เออผีไห้ผีหน้าหรือผู้ลังคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากได้เพราะว่าขยันนี่หน้า นี่ครับมองนี่เพิ่นมาเสีย เพิ่นผูกคอตายอยู่หันอยู่หมองต้นไม้นั่น บัดที่นี่เพิ่นเอามาเข้ามาฝังนี่ครับท่านผู้ชม นี่ เพิ่นเอามาเผานี่ฝังนี่ ฝังนี่จะกวนแล้วก็จัง ฝังนี่แล้วก็ขุดมาเผาครับนี่นั่นแหละครับมองผมสิไปขอ นี่นะครับนะนี่ท่านผู้ชม มาขอมาหยังเบิ่งกันนะเป็นจังได คือเพิ่นเขาคือว่าเป็นหูปที่เฮียนแท้ เดี๋ยวพอท้องแลมาบัดที่นี่ นี่ครับแม่ขออยู่หมองนี้ท่านผู้ชม หมองต้นตาลต้นนี้แหละครับหมองเขาเผาเขาหยังเขาไว้กระดุงนี่โน่นนี่นั่น เดี๋ยวพอต้องแลมาขอตามที่สัญญา ว่าสิมาขอจริงจังเลขถูกกับเลขเซียมซี่ขอเพิ่น นะครับเนาะบัดที่นี่นี่แหละครับ อยู่นี่เลยบ่มีเส้น ผู้เฒ่าเพิ่นมาบอกให้ฟัง ผู้นี้ผู้นั้นมายังเห็นอยู่เรื่อยอยู่จะว่าไปเกิดไปบุพนะไปเดี๋ยวไปไหว้ไปหยังให้ผมตั้งหวยไรไอ้ก่อนไปขอพอพอต้องแลคนเดิมนะครับเนาะเป็นจังใด ผีพญายนงอยู่นี่ นะครับนั่งอยู่ซื่อๆครับ คูบเข้าเอาเสียกใส่ข้อซื่อๆก็ตายไหมบ่ได้หอยตั้งตัวได้เย็น นะครับเนาะเอา มาไปขอเพิ่นกันนะ เพิ่นที่วางไหนครับอืม อ่ะสวัสดีครับ พนักท่าน เอฟ ซี พ่อทองแหล่คนเดิม มาท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภกับ ผีพญายนงกันนะ เพิ่นว่า ฝังนี่ ฝังนี่เผานี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเบิ่ง เออ ภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้น ผีตายโหงนะครับเนาะ เดี๋ยวไปกดไฟจังหน่อยก่อน หาข้าวเดียวหมูเจ้า นี่แหละครับใกล้สี่ทุ่มนึงแล้วท่านผู้ชม ใกล้สี่ทุ่มแล้วได้ครับอืมค่ำแล้วได้นี่ เนาะครับเนาะ เดี๋ยว มา มาเบิ่งเลข ธูป กล้องตัดบ้องหัน อยู่อยู่ก็ตัด มาไปที่นี่มาเบิ่งเลขธูปท่านผู้ชม มันยังเนาะ สามเจ็ดเก้านะครับเด้อเลขธูป เลขธูปสามเจ็ดเก้า คือขาวสิ โอ้มันไกลเกินไปสิ เอา นี่ครับสามเจ็ดเก้าครับเลขธูป สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น สามเจ็ดเก้าบัดที่นี่เลขเซียมซี่เอ่อสี่หกเจ็ด เลขธูปสามหกเก้าหรือสามโอ้เลขธูปสามเจ็ดเก้าหรือสามเจ็ดหก เลขเซียมซี่ สี่หกเจ็ดหรือสี่เก้าเจ็ดสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น นะครับเนาะนี่ไปยิงน้องเพิ่นให้แล้วครับ นี่นะครับเด้อนี่ละเลข เพิ่นให้แล้วให้หมูเจ้าแล้วละ สามเจ็ดเก้าหรือสามเจ็ดหกเอา เบิ้งขอเราแค่แลต่อไป ยังบ่ขอขอเราแค่แลอ่ะ ยังเบิ้งว่าท่านเบิดนะแต่ว่าก็เบิ้งเลขถูกก่อนพอมันใหม่เบิดแล้วนะครับเนาะเอา เบิ้งขอเราแค่แลต่อไปว่าที่นี่โน่นนี่นั่นละก็ล่า เพิ่นให้ละพอลุงน้อง นี่เบิ้งจุดนี้ก่อน เอาท่านผู้ชม แคปไว้นะครับเด้อแคปไว้ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นอืม เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกับเลขพอลุงน้อง นี่ละเพิ่นมาโน่นนี่นั่นอยู่นี่นะครับเนาะที่พอท้องแลบรรยายไปเว้าไปนั่นละ ที่ไปที่มานะครับเนาะนี่ละมองเพิ่นโน่นนี่นั่นท่านผู้ชมเบิ่งเอา สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ผู้เจ้าให้เบิ่งเป็นแนวทาง แนวถนนอืม ความเชื่อส่วนบุคคล อืมนะครับเนาะ ชมด้วยความบันเทิงเท่านั้นนี่ ขอต้องแลคนเดิม เห็นบ่หาโชคหาลาภให้เจ้ากลางค่ำกลางคืน นี่แหละครับอยากได้หยังโอ้นี่ละสามตัวสองตัวนี่ละเลขไทยรางวัลที่หนึ่งนี่ อยากให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี พ่อทองแล เฮงเฮงรวยๆสวยๆงามๆทุกท่าน มีโชคมีลาภกันอย่าให้มันเสียชื่อเสียงมาเบิ่งช่องพ่อทองแลคนเดิม อุตส่าห์กดติดตาม นะครับเนาะอ่ะ พ่อทองแลก็สิตอบแทนหาโชคหาลาภให้ ท่านผู้ชมประท่าน เอฟ ซี พ่อทองแล ได้โชคได้ลาภเลขไทยรางวัลที่หนึ่ง นะครับเนาะ เอา เห็นจังไดก็คือจังสั้นเห็นจังสั้นก็คือจังได อืมให้เบิ่งเป็นแนวทาง เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกับเลขพญานงเบิ่งมาเบิ่งก้อนหินก้อนนี้กันนะ นี่ก้อนหิน นี่จุดเทียนใส่บางขันนะครับเนาะนี่แหละหมวงโน่นนี่นั่นเพิ่น มาที่นี่เอา ก็สีพ่อพ่อเราที่เฮา พ่อตัว พอสมควรแก่เวลาเลยอ่ะท่านผู้ชม พอแล้วอืม อืมพ่อใหญ่นงให้แล้วล่ะครับให้โชคให้ลาภพอต้องแลคนเดิมกับหมู่เจ้าเหรอ เลขเซียมซี่ เอ่อ สี่หกเจ็ดหรือสี่เก้าเจ็ดเลขทูบ สามเจ็ดเก้าหรือสามเจ็ดหก นะครับเนาะผิดกันแต้มเดียวเลขเซียมซี่กับเลขทูบสีคือกันเลยครับผิดแต่ว่าสี่กับสามนะครับเนาะเอา บัดที่นี่หมู่เจ้า นี่ละบอกเพิ่นก็ให้แล้วล่ะพอลุงนงของพอต้องแลนี่ เป็นอีหยังบุอยู่ในนี่บ่หันตีงใส่พอท้องเดิมคนแลนะครับเนาะ อย่าตื่นอย่าถ่วงนะครับเนาะพอลุงอ่ะ มื้อนี้เอาซ้ำนี่ล่ะพ่อทองแลคนเดิม นะครับเนาะเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกับหมู่เจ้า นี่ครับ ขอเลขขอโชคขอลาภ เออพอลุงนง นี่ครับเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆครับมาขอเลข พอลุงนง วันที่งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเนาะเพิ่นก็ให้แล้วล่ะเลขเซียมซี่สี่หกเจ็ด หรือสี่เก้าเจ็ดเลขทูบสามเจ็ดเก้าหรือสามเจ็ดหกสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิกเท่านั้นเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พอต้องแลคนเดิม ไปขอโชคขอลาภให้หมู่เจ้าได้แม่นๆลำๆรวยๆสวยๆงามๆกันทุกท่าน เอฟ ซี พอต้องแลทั่วโลก นะครับเนาะอ่ะพ่อซ้ำนี่ กินข้าวแรงไปหมู่เจ้ากินข้าวกับหยังเอื้อนนี่เด้อ นะครับเนาะต้มไก่หรือยังไงหนึ่งปลาหนึ่งหยังแปะสะกับวานไป เอาตัวนี้ละ เฮงเฮงรวยๆสวยๆงามๆนอนหลับฝันดีความเก็บยี่ได้ความไข่ใหญ่มีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแปดมือมาได้แก้วมานี่ดวงบักใหญ่ตื่นขึ้นมาอีกวันสิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก รับโชคลาภใหญ่กับ ผีพ่อใหญ่นงเพิ่นผูกคอตายอยู่นี่มาขอเพิ่น นะครับเนาะเขาว่าเฮียนย่างคักเอ้า ว่าเป็นหยังเพิ่นให้โชคให้ลาภพอทั้งแลแล้วนะครับเนาะอ่านคือเว้ากันไปละ มื้อนี้ อย่าลืมท่านผู้ชมเดินทางไปใส่มาใส่แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับทั้งรถทั้งคนคนขับมีสติ พาครอบครัวไป ธุระปาปังนอกต่างจังหวัดเยี่ยมญาติหาผู้นี้ผู้นั้นแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งคน รถทั้งคนอยู่ดีมีแห้งมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสใส่กันเว้ากันนัวหัวมวลครอบครัวเดียวกันนามสกุลเดียวกันพร้อม <laughs> เอาเท่านี้ละมวนย่างคักกินข้าวแซ่บนอนหลับ พ่อเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆ เออกินข้าวแรงแซ่บๆสวัสดีครับไปอืม